ทัพโปรดักชั่น
เย้ มาเลยนี่ เสียงคุณหายเหรอคุณปูน
ใช่ ใครมีมอบน้ำให้ฉันได้นะ
เดี๋ยวนะ ฉันขอหาชื่อน้องก่อน
จ๊ะ
<laughs> ฉันหาเขาชื่อน้องก่อนนะฮะ นี่ บอกเลยว่าบ้านกองทัพโปรดักชั่นเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นน้องออมกับน้องโฟกหรือเปล่านะ แอบเห็นใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมทีมงาน ใช่ น้องออมน้องโฟกนั่นเอง นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เห็นไหมคะ สาวๆ ยุคนี้สวยใสมากความสามารถหลากหลายมากๆ อย่าลืมนะคะ
จ้า
ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแฮชแท็กคมชัดลึก แล้วก็คมชัดลึกครั้งที่ 21 ถ้าอยากดูย้อนหลังเราเก็บทุก
จ้า
moment ไว้ให้คุณ
ถูกต้อง
เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ YouTube คมชัดลึกค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็คนไหนนะครับที่เขาเรียกว่าเฮ้ยอยากจะเห็นบรรยากาศเนี่ยแล้วก็แต่ว่าไม่สามารถจะชมสดได้
ค่ะ จ้ะ
เรามีย้อนหลังนะ
ใช่
เรามีย้อนหลังให้ชมกันด้วยนะครับ
ย้อนหลังได้
ผ่านทาง
ค่ะ
Nation TV ช่อง 22 เดี๋ยว
ค่ะ
หลังจากนี้จะไปบอกกันว่าเอ้ยช่องทางไหนอะไรยังไงกันบ้างนะจ๊ะ
ใช่ อ่ะนอกจากนี้
จ้ะ
อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าน้ำจงน้ำจิ้ม แต่น้ำจิ้มเราก็เด็ดมากเลยนะเธอ
เผ็ดจริงๆ
ใช่ คือต้องขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาร่วมงานของเรานะคะ งานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นอกจากศิลปินดาราแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนแล้ว แฟนคลับค่ะ อีกหนึ่งฟันเฟืองขับเคลื่อนนะคะ ที่ทำให้คมชัดลึกเนี่ยมีทุกวันนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีใครอีกคะคุณฟี
นี่แน่นอนว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ